สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทโยโยเทปล่าปอนที่เราทำได้บิคอนรับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับสารวัน ที่ให้ค่าคอมพิวเตอร์สารตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรนี่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการร่วงลงมานะเล็กน้อยนะหลังจากที่ราคาเนี่ย ขึ้นไปทดสอบนะที่ แนวต้านตรงนี้นะ หนึ่งจุดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้า นะไม่ผ่านแล้วก็ราคาก็ เริ่มย่อลงมานะ มีโอกาสนะที่ราคาจะ rebound กลับขึ้นไปข้างบนนี้ได้นะ ที่ศูนย์เก้า นะ สามสองสามสองหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ยูโรนะครับ มาดูที่ ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์เนี่ย จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ <coughs> ขึ้นมาชนบริเวณนี้นะครับที่ <coughs> สองเจ็ดนะครับ สามสามเจ็ดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าปอนด์อาจจะ มีการย่อลงมาข้างล่างนี้ได้นะครับ แต่ก็เป็นไปได้ว่าราคาจะกลับขึ้นไป ได้อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตี ฟีโบใหม่นะตีฟีโบใหม่ <coughs> ตีฟีโบใหม่ก็จะ มาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งผมก็จะลากขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้เลย swing high swing low ล่าสุดนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมาตรงนี้ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้เกินตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้ไม่นับเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เน้นนะ ตรงนี้ผมเน้นแค่ตรงนี้นะ volume มัน ตัว supply มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบรกได้ก็จะไปต่อตรงนี้นะถ้าเบรกไม่ได้ก็กลับลงมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ มาดูที่ ทองคำนะครับ <coughs> ทองคำเนี่ย ยังอยู่ในกรอบของแนวโน้มขาลงนะแต่ราคาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเริ่มตั้งฐานตรงนี้แล้วนะ จริงๆเนี่ยสามารถซื้อได้นะซื้อได้แล้ว แต่ก็อาจจะต้อง รอ confirm แท่งเทียนนิดนึงนะขึ้นมานี่นิดนึงแล้วก็ ค่อยไปต่อแล้วก็จะไปต่อข้างบนนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับทองคำนะครับ ดูที่พี่บิตคอยน์นะบิตคอยน์จะเห็นว่าราคาเนี่ย ร่วงลงมาแล้วนะหลังจากที่ราคา พยายามขึ้นไปข้างบนนี้นะ ก็ มองว่าบิตคอยน์เนี่ยมีโอกาสที่จะโยกลงมาที่ สามห้าสี่แปดสาม นะครับผมข้างล่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถย่อลงมาตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสนะที่ราคาจะ rebound กลับขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านก็ลงมานะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin นะสามคู่นะครับ สำหรับใครที่อยากเรียนการเล่นกับเจเปิลติดเจเปิลที่ถ่ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ